ลิซ่าปังอีกปาดหน้าไคลี่เจนเนอร์คว้ารางวัลใหญ่ระดับโลก ไอดอลสาวลิซ่าแบล็คพิงค์ยังคงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง หลังเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ที่ผ่านมามีข่าวดีว่าลิซ่าได้รับรางวัล เจ้าแม่ความงามแห่งปี จากงาน Influencer Magazine Award ที่จัดขึ้นในสหราชอาณาจักรโดยปาดหน้าแซงเอาชนะไคลี่เจนเนอร์เซเลบริตี้ระดับโลกได้ด้วย อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ลิซ่าเพิ่งตกอยู่ท่ามกลางประเด็นดราม่าและคอมเมนต์ถกเถียงกันของชาวเน็ตในกอ การแสดงที่คาบาเร่โชว์เครซี่ฮอสในปารีส เพราะแม้ว่าจะถูกมองว่าเป็นก้าวแรกสู่การเปลี่ยนลุคและภาพลักษณ์ให้เซ็กซี่และเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แต่ก็มีความเสี่ยงกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบเช่นกัน